ผู้ให้บริการรถเช่า ยึดบัตรประจำตัวประชาชนของผู้เช่าไว้ผิดกฎหมายหรือไม่
สวัสดีครับ ครั้งนี้ก็มาตอบข้อคำถามนะจากไลน์ที่เพื่อนกันตำรวจไลน์มาถามนะจากกองกำกับการสืบสวนจังหวัดเชียงรายนะครับไลน์มาถามว่าก็จะมีผู้ให้บริการรถเช่านะยึดบัตรประจำตัวประชาชนของผู้เช่าไว้นะครับ จะมีความผิดตามกฎหมายอะไรไหมนะครับ ปกติแล้วเวลาเราไปเช่ารถเนี่ยถ้าเป็นบริษัทที่เขามีชื่อเนี่ยนะครับหรือว่าเป็นบริษัทโดยสากลทั่วไปเนี่ยเขาก็แค่ถ่ายสำเนาบัตรประชาชนไว้พร้อมกับใบอนุญาตขับขี่นะเพราะว่าสองบัตรอาจจะต้องใช้คู่กันนะแล้วก็อาจจะใช้บัตรเครดิตในการรูดวงเงินสำหรับประกันความเสียหายต่างๆนานาไว้กรณีนี้ที่เพื่อนตำรวจถามเข้ามาเนี่ยครับบอกว่าทางบริษัทรถเช่าเนี่ยนอกจากจะถ่ายสำเนาบัตรประชาชนไว้แล้วก็ยึดบัตรประชาชนไว้ด้วยเนี่ยมันทำได้ไหมเป็นความผิดตามกฎหมายอะไรนะครับอย่างนี้ครับตามพรบบัตรประชาชนเนี่ยนะครับปกติแล้วเนี่ยผู้ใดเนี่ยจะไปยึดบัตรประจำตัวประชาชนของใครไว้นะหรือเราเป็นเจ้าของบัตรเนี่ยนะจะเอาบัตรเราไปให้คนอื่นใช้เนี่ยก็ไม่ได้นะครับมีกฎหมายควบคุมการปฏิบัติไว้นะกรณีที่เราไปยึดบัตรประจำตัวประชาชนใครมาเนี่ยโดยไม่ชอบโดยไม่มีอำนาจตามกฎหมายเนี่ยมันก็เป็นความผิดตามมาตราสิบห้าทวิเนี่ยก็โทษจำคุกไม่เกินหกเดือนปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทนะอยู่ในอำนาจศาลแขวงนะครับก็เปรียบเทียบปรับชั้นโรงพักไม่ได้นะครับการยึดบัตรประชาชนคนอื่นไว้เนี่ยเขาบอกว่าโดยมิชอบเนี่ยแต่ถ้ากรณีที่มันยึดไว้โดยอำนาจต่างๆเช่นยึดไว้ตรวจสอบแล้วเขาบัตรประชาชนมาตำรวจก็ยึดมาขอดูแล้วก็ตรวจสอบจากข้อมูลต่างๆว่าเป็นบัตรจริงไหมบัตรปลอมไหมอันนี้เขามีอำนาจตามกฎหมายเขาสามารถดำเนินการได้นะครับรวมถึงกรณีที่เราเช่นผมให้บัตรประชาชนเพื่อนไปเนี่ยไปธนาคารนะครับไปมอบอำนาจให้ลูกน้องไปธนาคารไปเบิกเงินถอนเงินอะไรเงี้ยผมให้บัตรประชาชนเข้าไปอย่างเงี้ยผมให้เข้าไปไม่ได้ฝ่าฝืนอะไรนะเป็นการด้วยความยินยอมโดยชอบและไปทำธุรกรรมแต่ถ้าผมเนี่ยนะครับมีน้องชายเนี่ยหน้าตาคล้ายๆผมเนี่ยอายุไม่เกินยี่สิบยังเข้าสถานบริการไม่ได้เงี้ยผมเอาบัตรประชาชนผมไปให้น้องผมไปใช้เข้าสถานบริการอันเนี้ยไม่ชอบนะคือเอาบัตรไปให้คนอื่นกระทำการโดยไม่ชอบนี่เป็นความผิดตามกฎหมายเหมือนกันครับเอาบัตรคนอื่นมาแล้วไปใช้ในทางที่ไม่ชอบก็เป็นความผิดตามกฎหมายตามมาตราสิบห้าทวิที่ผมพูดเมื่อสักครู่แต่ถ้าเอามาแล้วไปใช้ไปกระทำการต่างๆโดยชอบเนี่ยไม่ได้ฝ่าฝืนกฎหมายหรือว่าไม่ได้ทำให้เกิดความเสียหายอะไรนี้ก็ไม่ได้เป็นความผิดตามกฎหมายที่ถามว่าโดยหลักแล้วเนี่ยบริษัทผู้ให้เช่ารถเนี่ยสามารถหรือมีอำนาจยึดไว้ไม่ได้นะครับตามกฎหมายก็ยึดไว้ไม่ได้นะครับถ้าคุณไม่ให้ยึดเขาก็ไม่สามารถจะไปฝืนเจตนารมณ์ของเจ้าของบัตรได้นะครับอันนี้ก็คงจะเป็นข้อคำถามที่เพื่อนตำรวจถามมาครับสำหรับ คนที่ถามมานะครับอย่าลืมนะครับว่าผมมีหนังสือมีของขวัญดีๆนะให้เนี่ยก็ไลน์มาหาทีมงานนะครับในไลน์แอดแล้วก็จะได้มีหนังสือส่งไปให้ครับสนใจเล่มไหนก็เลือกเอาได้นะครับตามอัธยาศัยช่วงนี้ก็มีหนังสือเพิ่มเติมมานะก็เป็นหนังสือเกี่ยวกับเรื่องยาเสพติดนะครับเป็นแนวปฏิบัติเกี่ยวกับการทำสำนวนยาเสพติดการตรวจปัสสาวะการตรวจฉี่อะไรเงี้ยนะครับหนังสือชุดนี้ก็มีทั้งหมดแปดเล่มนะฮะสนใจเล่มไหนก็ขอไปครับเอาไปศึกษาไปทำความเข้าใจกันนะครับวันนี้ไว้เท่านี้ครับขอบคุณครับ